I right. เก่งนะดูนี่สิเด้ว้าว้าวเก่งจริงๆอ่ะอะไรหรอใช่แล้วล่ะนังดูจีทำชิงช้าให้หน่อยนะดูนั่งอันนี้ไม่ด้แล้วจะเอายังไงดีอยากเล่นชิงช้าโอ้บล็อกเต็มไปหมดเลยอ่ะผมคิดออกแล้วเชนี่เชอะบล็อกบล็อกผมคิดเองเลยนะอะไรเนี่ยว้าวว้าวบล็อก ฉันจะเวี่ยงชิงช้าให้เร็วที่สุดเลยไม่ช่วยกันเถอะมาทำด้วยกันนะจะทำให้มันแกว่งได้ยังไงอ่ะแบบนี้ไงีเลยแล้วฉันก็จะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โ no no บ,บดัมทุกเกกจริงจง <Yeah. S 2> <c oughs> บรัมฉันสร้างชิงช้าเสร็จแล้ว <Yeah. S 1> เสร็จแล้วฮูวว้าวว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 ีวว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  ว้าวเจ๋งเลยน้องมันเล่นชิงช้ากันเถอะน้องกำลังนั่งชิงช้าหลักแรงแรงเลยขอนั่งด้วยได้ไหมอ่ะนิกรดโบนมาก่อนรอกนั่งเลยใช่ดนเลยดนเลย้าวว้าว้าวว้า้าวาววจาวว้าวาวา อยากเล่นเหมือนกันนาะลุยเลยตามผมตามผมตาพผมนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ใชใหญ่เกินไปคนใหญ่เกินไปเชินคนต่อไปเลยวันนี้พวกเราทำชิงช้าด้วยบล็อกเป็นยังไงกันบ้างมันสนุก โบดงสนุกมากโบแดงมีความสุขมากเลย <S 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 ทำไมผมดูลับากอะสนุกจริงๆเอาล่ะเรามาถึงตอนจบแล้วมาทำอะไรสนุกสนุกกันอีกตอนหน้า bye bye, นะบีบายเพื่อน